ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาเล่น ฮาริธ จังเกิลนะครับ ลง rank นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้นะครับ ผมจะเล่นยังไงนะครับ ผมก็จะแนะนำ skill อะไรบ้างนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเป็นแบบไม่กระชับนะ จะสอนแบบไม่กระชับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วเราก็อัพเป็น skill 1นำนะครับ แล้วก็ออกรองเท้าลด cooldown นะครับ เป็นชิ้นแรกนะครับ แล้วก็อัพ skill 1นะ อัพ skill 1นำนะครับ แล้วก็มาฟาร์ม ฮาริธมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันมีลด cooldown ประมาณ 35% นะครับ จะสามารถสไลด์ skill 2ได้รัวๆนะ ก็นะครับ skill 1จะเป็นการทำ damage นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ skill 2จะเป็นการสไลด์ได้เกาะแล้วก็ตี basic นะครับ skill 3จะเป็นการกด ulti นะครับ เมื่อเรากด ulti เสร็จแล้ว ถ้าเรากด skill 2มันก็จะสามารถตี basic แล้วก็จะสามารถสแปมได้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ เราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเกมหาเลเวล4นะ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันมี cooldown นะครับ cooldown ครบนะครับ แล้วก็เป็นตัว late game เหมือนกันนะครับฮาริธ มันจะฮาริธนี้จะแพ้ตัวCC นะครับ ถ้ามีตัว CC จะแพ้เลยนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้เล่นนะครับ ไม่ได้ skill นะ ตัวอื่นก็ชนะได้หมดนะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับ เป็นตัวที่ถ้าไม่มี CC โดนลุมอย่างเงี้ยก็ตายยากนะครับ ผมก็มาฟาร์มนะ จังหวะนี้ cooldown เรามีแค่รองเท้าชิ้นเดียวนะครับ กับ buff ฟ้านะครับ แค่ 30% นะยังขาดอีก 5% จึ๊บนะ แล้วก็เอาเลยครับจังหวะนี้แทง ulti นะครับ skill 1อย่าลืมกด skill 1ด้วยนะครับจึ๊บนี่ครับสวย ตอนนี้ cooldown เราครบแล้วนะครับ ก็คือรองเท้าชิ้นหนึ่งกับอีก 5% นะครับ เป็น item แล้วก็เราเอา buff ฟ้านะครับ ก็จะครบ 35% นะครับ ก็จะสามารถสไลด์รัวๆได้นะ ครับเป็น skill 1นำนะครับ เพราะว่า skill 1ของฮาริธนี้แรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามตีเต่าไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเอา buff นะครับ จึ๊บสวย ตรงกลางมีแองเจล่านะไฮรอสนี่นะครับ แล้วก็มาเอาป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะกดไปแล้วนะ น่าจะกดเอาเต่าไปแล้วจึ๊บเรากดต่อไปครับ นี่ครับ เรามี cooldown ครบแล้วนะ แล้วก็ใส่เลย จะเห็นได้ว่าเรา skill ได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า cooldown เราครบนะครับ แล้วก็บวกกับ buff ฟ้านะ เราก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ช็อตนี้ จึ๊บ นี่ครับเราก็ฟาร์มไปข้างล่างนะ
でもさ、俺嫌なんだよね。人にレール敷かれる人生ってやつ。
นี่นะครับต้องรีบไปช่วยเพื่อนกันนะเพื่อนตายไม่ทันนะครับผมก็กด ulti เลยนะจึ๊บ skill 2 skill 2แล้วก็ skill 1นะครับตี basic ด้วยนะอย่าลืม กด ulti นะครับแล้วก็กด skill 2ตี basic แล้วก็ skill 1นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทุกคนเล่นแบบว่าบ่อยๆมันก็จะแบบเข้ามือเองนะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นบ่อยมากนะประมาณ300แมตช์นะครับก็ยังอาจจะไม่ชำนาญเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ skill 2 skill 2 skill 1 skill 2แล้วก็ skill 1นะครับ ได้มาอีก1 kill นะครับตอนนี้สกอร์ก็ 4-0 ไปแล้วนะครับ กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับฮาริส ต้องมี buff ฟ้านะครับตอนนี้ item ก็ได้มา2ชิ้นแล้วนะครับรองเท้าครับ เขาเรียกว่าอะไรอะดาบ basic นะดาบตี basic เคียวตี basic หรือเปล่าไม่แน่ใจ เฮ้ยมีลูคัสโดนดักนะครับเรากดมือไปละ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่นะครับแค่นี้จบนะครับ ตายนะครับ แล้วก็มาตีเต่านะครับไม่มีมือนะ ก็ระวังโดนลาดนะครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มาเอาปลาฝั่งตรงข้ามนะ ไม่มีบัฟนะครับเขาเอาไปแล้ว มียะอยู่ข้างบนนะครับ กับไฮลอด นี่ครับ skill ต่อไปนะครึ่งหลอดนะครับแรงมาก skill 1 skill 2นะครึ่งหลอด เพื่อนบอกแล้วนะครับเราก็เข้าเลย จึ๊บอู้แต่เราแทงป้อมนะออกก่อน โอ้ยทำไมป้อมมันตีเราอุ้ยเขามีแองสิงนะครับเราเกือบตาย ทีนึง อุ้ยตายแบบสวย จึ๊บอุ้ยลูคาสมาโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่ทัน ตายก่อนนะครับ skill เราก็หมดนะเลือดน้อยด้วยนะครับเสีย shutdown ไป เพื่อนเอาไงครับเพื่อนจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวหรือเปล่าครับสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้มา2ครับสวยเลย โอเคครับจังหวะนี้เกิดมาเราก็มาฟาร์ม creep นะครับ มาฟาร์มเหมือนเดิมนะกดมือไปเลยนะครับเพราะว่า เพื่อความเร็ว แล้วก็มาฟาร์มเอาแดงนะครับเอาเผากับ slow นะ ฟาร์มไปนะฟาร์มไป สกอร์ตอนนี้ก็ 6-1 นะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะ ถึงจะเสีย shutdown ไปแต่เราก็ เกิดอยู่นะครับ ต้นเกม รีบไปช่วยเพื่อนนะครับช็อตนี้โอ้ย เพื่อนโดน จึ๊บ โอ้ย โอ้โห ลูคัสก็แรงเหมือนกันนะ โอ้โห เราโดน slow จากแองเจล่านะครับ ไม่น่าเลยนะช็อตนี้ ผมถอยพลาดด้วยนะเมื่อกี้ถอยไกลเกินนะ ตี basic ไม่โดน โอ้ย มียะ มียะ เราไม่มี ulti นะทุกคน ถอยก่อน มาเอา creep ก่อนแล้วกันนะครับ มีเต่านะครับ มีเต่า เราโดนไฮรอดบังนะ จึ๊บ อุ้ย ไม่ทันครับ ไฮรอดมันสวนเรา แล้วก็เอาคนเลย นี่กด slow ใส่ได้ จึ๊บ อีกทีนึง อีกทีนึง สวยครับ ไฮรอดตายนะ บังอาจมาบังเรานะครับ แล้วก็ต้องแก้แค้น ตัด buff ศัตรูนะครับ ตัด buff เพื่อความได้เปรียบนะครับ จึ๊บ
そしてその人たちに鍛えられて確実に強くなる。
ตีมีมันยะมานะครับ แล้วก็ ด้วยความที่เรามีของในป้อมก็ไม่กลัวนะครับ สวย ตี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 นะครับ สวยครับ กลับไปเอา creep เอ้ย กลับไปเอา buff ฟ้านะ creep นั่นแหละ creep ป่า เก็บนะครับ เอามาฟ้า เอามาฟ้า แล้วก็อย่าลืมมา buff แดงนะครับ เพื่อ slow เพื่อที่เราจะเอา slow นะฮะ จุบสวย เฮ้ย ข้างบนมีการบวกกันเกิดขึ้นนะ ฟอร์เรนตาย เฮ้ย มีคนลุม มีคนลุม มีคนโดนลุม มีคนโดนลุม ไม่ไหวอะ <laughs> ตายอยู่ดี เราก็มา เฮ้ย ตอนนี้จะตาย เรามาเก็บงานครับ จึ๊บ นี่ไง ulti ulti จึ๊บ อุ้ย มียะ มียะ สวย จะได้มียะ เอ้า เอ้า ซีซี่ อุ้ย นิดเดียวอะ ซีซี่นะครับ เขาหลบไปได้ เราจะเกิดนะครับ เดี๋ยวเราไปตีลอยกันดีกว่า เฮ้ย ไฮรอด ไฮรอด อย่าแรงนะครับ เพราะว่าเรา แรงมาก ชึบ ชึบ อุ้ย ไม่ตาย แต่ได้ป้อมนะครับ เขาสิง ลูคัสนะ เฮ้ย ลูคัสมาอย่างนี้ เรียบร้อย สวย สวยครับผม จึ๊บ <laughs> ไม่ได้ เอามาตีหลอดนะครับ กด ulti ไปเลย จึ๊บ จึ๊บ นี่นะครับ เมื่อเรากด ulti นะครับ skill จะสามารถ สแปมได้เรื่อยๆนะครับ skill 2นะ แล้วก็กด2ที skill 1ก็จะ reset นะครับ
頑張れよ。
ก็ ulti 2 2 1นะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เอา buff แดงนะครับ เพื่อ slow แล้วก็มาเอา buff ฟ้านะครับ เพื่อ cooldown นะ มาฮาริดเป็นตัวที่ skill บ่อยนะครับ แล้วก็กิน mana มากๆ เราก็ต้องจำเป็นต้องมี buff ฟ้านะครับ ปึ๊บ อุ้ย มีคนตาย เราตัด buff ก่อนแล้วกันนะครับ
誓うよ。裏切らない。
ว่าถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี <laughs> มีรถผ่านอะไรแบบเนี้ย มีคนเปิดแล้วก็เข้าเลยครับ จึ๊บ วันติ ลำไป ลำไป ตีไป ลำไป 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 อุ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บนะ เจ็บ เฮ้ย มิยะ มิยะ อุ้ย มิยะอย่างแหลมอะ <laughs> ไปยืนอะไรตรงนั้นนะ มิยะ
命を軽く扱うことは
จึ๊บ <laughs> ตาย ยิงเราแทบไม่เข้านะครับ จึ๊บ จึ๊บ ตายนะครับ ตายหมดตีละ หมดตีนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ไม่มีตัวหยุดฮาริดนะ ต้องเอาฟังโก้มานะครับ แก้ทางแบบ 300% มีชิตาด้วยนะครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ชิลมากนะครับ เกมฮาริดเกมนี้ เราได้ฟาร์มแล้วก็ได้เกิดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ดาว แล้วก็ MVP ด้วยนะครับ สำหรับฮาริด skin คิรัว นี่ครับ damage ไป 35% นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ